Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNG YUT CHANNEL นะครับผม โอเคครับผมวันนี้นะครับผมเรามาอยู่ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาเปิดหาเจ้า Darkchild กันนะครับผมเดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมผมถึงจะเปิดหา Darkchild ครับผมก็นี่เลยนะครับผมเจ้า Darkchild เนี่ยผมปั้นมา ห้า ดาวแล้วใช่ไหมครับผมแล้วก็ตอนนี้มันมีเศษอยู่ หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ เศษนะฮะผมก็ คือมันมันจะขึ้น หก ดาวได้แล้วอะครับผมคือเปิดถึงการันตีนะฮะเราจะได้อีก แปดสิบ เศษนะมันก็จะบวกกันไปอีกนะครับผมแล้วก็มันก็จะสามารถขึ้นเป็น หก ดาวได้นะครับผมสำหรับเจ้าซูเปอร์ดาร์คชายนะฮะแล้วก็ คือตู้ตั๋วแดงเนี่ยมันไม่มีอะไรน่าสนใจแล้วนะครับผมผมก็เลยเนี่ย จัดเป็นอ่าเจ้าดาร์คชายดีกว่านะเพราะมันมีโอกาสเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับผมก็เลยต้องจัดการมันซะสำหรับตั๋วแดงที่เรามีอยู่นะครับผมเออก็เออก็เดี๋ยวเราไปดูก่อนก่อนว่ากิจกรรมนะฮะมันจะได้อะไรบ้างนะครับผมใน การเปิดนะครับผมผมสังเกตเห็นนะว่ามันจะมีไอ ตั๋วเขาเรียกว่าตั๋วอะไรนะตั๋วที่เพิ่มทักษะนะครับผมเวลาเราไปฟาร์มนะครับผมอ่าแล้วก็ มันมีหลายอย่างเลยนะที่เราอยากได้นะเป็นพวก skill ฮีโร่พวก ชิปอะไรเนี่ยชิปฮีโร่อะไรพวกนี้นะครับผมแล้วก็มีนี่ครับผมเนี่ยเนี่ยตรงที่ผมคลิกอยู่ตรงนี้เลยเนี่ยผมอยากได้เนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยมันชื่ออะไรนะมันเรียกว่าอะไรนะครับอืมอ๋อนี่นี่นี่ ตั๋วเพิ่มฮีโร่ขั้นสูงนะครับผมเออลุงยุทธนี่ก็เรียกไม่ถูกนะครับผมเอออะไรกันเนี่ยครับผมเออแล้วก็ อย่างที่บอกเลยของมันเยอะนะของมันเยอะที่เราจะได้ระหว่างทางนะการเปิดหนึ่งร้อยแปดสิบตั๋วเนี่ยมันก็จะได้มานะแต่ผมเนี่ยจะไม่เปิดแค่หนึ่งร้อยแปดสิบนะผมจะเปิดทั้งหมดเลยนะครับผมตั๋วที่มีอยู่นะครับผมอ่านี่ครับผมตุกตึกดูดเงินนะครับอ่าตั๋วที่มีอยู่นะสามร้อยเจ็ดสิบสี่ตั๋วนะจะมาเปิดนะครับผม สามร้อยเจ็ดสิบตั๋วนะครับเออก็ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมว่าเราเนี่ยจะได้ เอส เอส อาร์ กี่ตัวนะครับผมสำหรับการเปิดกาชานะฮะ ปึ๊บปั๊บมาครับผมกดเข้ามาแล้วจังหวะนี้ประมวลผลสำเร็จแล้วนะครับผมเดี๋ยวจะแสดงให้แกดูพลังที่แท้จริงนี่ครับผมเป็น Beast King นะครับผม อ่าขอบอกไว้ก่อนนะผมจะกดแบบรวดเร็วนะครับผมเพราะว่าตั๋วมันนี่ช่างเยอะซะเหลือเกินนะครับผมปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเนี่ยครับผมเยอะมากสามร้อยเจ็ดสิบตั๋วนะครับผมไปตีไปเลขกลมๆก็ สามร้อยแปดสิบไปเลยเออประมาณนี้เลยนะครับผมอ่า อัญเชิญไปต่อครับผม คือจะต่อไปเลยนะ อัญเชิญต่อไปเลยนะครับผม คือแบบเราจะได้ เอส เอส อาร์ กี่ตัวเดี๋ยวก็มาดูกันเลยนะครับผม สเน็กนะฮะ อื้อหือ สเน็กอย่างนั้นน่ะแหละ ไปครับผมกดไปต่อฮะ แกคิดว่าฉันไม่สังเกตหรือไงจิตสังหารของแกนะ ก็เป็น อี ไอ อังนะครับผม เออ เป็นลูกกระจอกของอะตอมิกนะฮะ เป็นลูกศิษย์นะครับผม ลูกศิษย์เอกเลยของอะตอมิกนะครับผม ไปต่อครับผม ปึ๊บปั๊บ โอ้โห เอส อาร์ มาครับผม ก็แค่ทำไปด้วยความยุติธรรมเพียงเท่านั้นนะครับผม เป็นหน้ากากหวานนะครับผม เป็นตัวละครที่เท่มากๆเลยนะครับผม สำหรับหน้ากากหวานนะครับผม อื้อหือ ไปฮะ ไปกันต่อไปเรื่อยๆแบบเร็วๆเลยนะครับผม ก็โอ้โห เป็นสเน็กอีกแล้วนะครับผม เจ้าสเน็กนี่ออกบ่อยจริงๆนะครับผม ฮีโร่คลาส เอ นะครับผม ไปกันต่อฮะ อัญเชิญไปอีก สิบ ครั้งนะครับผม ปึ๊บ ประมวลผลสำเร็จแล้ว ปึ๊บ โอ้โห ไม่ว่าจะเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้แบบไหน ก็ไม่เคยอ่อนข้อให้เป็น บีทคิง นะครับผม อื้อหือ คลิปนี้เราจะไปกดกันยาวๆนะครับผม อย่าเพิ่งเบื่อนะครับผม ปีศาจแห่งเมืองวิญญาณก็เป็นสาหร่ายคอมโบอินฟินิตี้นี่ครับผม ไปกันต่อฮะ กดไปอีก สิบ ครับผม เจ้าพวกงี่เง่า คิดว่าตัวเองไม่จำเป็น ต้องวิวัฒนาการ นั่นก็ไม่มีสิทธิ์คือ ด็อกเตอร์จีนัทนะครับผม อืม ไปกันต่อ ไปกันต่อ เอส เอส อาร์ ไม่มาสักทีครับผม กดไปอีกแล้ว <laughs> เฮ้ย มาครับผม ทุกคนกำลังมองดูร่างกายของฉันกำลังดูอยู่แล้วก็มาเลยนะครับผม สำหรับ ดาร์กชายนะ มาเป็นตัวแรกเลยนะครับผม เอส เอส อาร์ นะครับผม อืม เอส เอส อาร์ หนึ่งตัวแล้วนะครับผม เออ จรวดอลอยดาร์กชายนะครับผม เออ ซูเปอร์ดาร์กชายนะครับผม เราเรียกกันว่าดาร์กชายนะครับผม อ่า ก็ สุดยอดเลย ไปกันต่อครับผม ไปกันต่อ ได้แล้วนะ ดาร์กชายมาหนึ่งตัวแล้ว ปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ คือปุ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ อื้อหือ เป็นจงติดตามข้าบุกโจมตีนี่ครับผม เป็น เอ่อ ราชาน่านฟ้านะครับ โอ้โห ก็ เอ่อ คือถ้าเกิดผมได้นะ ผมได้ก็ในภายใน หนึ่งร้อยแปดสิบ เนี่ย ได้อีกนะ ผมก็ยังเปิดต่อนะ ผมจะเปิดต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับผม คือเราจะมาเปิดให้หมดเลยนะครับผม สามร้อยเจ็ดสิบ ใบนะครับผม ราชาน่านฟ้าก็มาอีกแล้ว ราชาน่านฟ้านะครับ ไปครับ ตัวแรกเลยนะ เอส อาร์ นะครับผม อืม ไปฮะ กดต่อครับผม อัญเชิญ ฟุบฟับ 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 ปุ๊บปั๊บ อื้อหือ แกคิดว่าฉันไม่สังเกตหรือไง จิตสังหารของแกไม่ได้หรือไง อีไออังนะครับผม อีไออังก็บ่อยๆนะฮะ โอ้โห ไปครับผม กดต่อไปเรื่อยๆนะครับผม เหลือ สองร้อยสี่สิบ ใบแล้วนะฮะ ไป ปีศาจใต้ดิน ไป ไปลงใต้ดินเลยไป โอเคครับผม ไปกันต่อครับผม ปึ๊บปั๊บ ปุ๊บปั๊บ อื้อหือ อัญเชิญ สิบ ครั้งฮะ โอ้โห ปีศาจแห่งเมืองวิญญาณมาอีกแล้วครับผม เจ้าคอมบูอินฟินิตี้นะฮะ อื้อหือ เอส เอส อาร์ ยังไม่มาเลยครับผม โอ้โห สามร้อย สามร้อยเจ็ดสิบ เหลือ สองร้อยสามสิบ นะครับผม โอ้โห ยังไม่มาเลยนะ ไปครับผม อัญเชิญไปต่อ โอ้โห เดี๋ยวจะแสดงให้แกดู โอ้โห ผมจะกดแบบรวดเร็วนะครับผม ถ้าเกิด กดช้าๆเนี่ย มันจะเปลืองเวลาเป็นอย่างมากเลยนะ เดี๋ยวเราจะไปแบบรวดเร็วเลยนะฮะ ไปดู เฮ้ย เป็นแบบนี้นี่เองครับผม เป็นจักรพรรดิเด็ก อื้อหือ ก็มาครับผม เป็น เอส อาร์ เอส เอส อาร์ นะครับผม ก็ถือว่าดีทีเดียวเลยนะครับผม เออ มาครับผม ควรรอกำลังเสริม แม็กซ์สายฟ้านะครับผม ก็เป็นตัวละครที่ไปต่อกรกับ เอ่อ ราชาทะเลลึกนะครับผม สำหรับเจ้าแม็กซ์สายฟ้านะ เป็นพวกสเน็ก เป็นพวก อ่า เจ้าหน่อไม้สติงเกอร์นะครับผม อ่า ฮึบ ฮึบ อื้อหือ อัญเชิญครับ เฮ้ย มนุษย์ได้สร้างมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมซ้ำแล้วซ้ำเล่านะฮะ เป็นวัคซีนแมนนะครับผม วัคซีนแมนเป็นตัวที่สามนะครับผม อุ้ย เอส เอส อาร์ สามตัวแล้วครับ เฮ้ย ดวงดีจัดๆเลยนะครับผม โอ้โห ถือว่าเยอะนะ ถือว่าเยอะ คือเราเปิดไปไม่กี่ใบเองนะ สองร้อย เกือบสองร้อยนะ เออ ได้ เอส เอส อาร์ มาสามตัวแล้วนะครับผม เออ ค่อนข้างดีทีเดียวเลยนะครับผม อื้อหือ ฟูบุกิ ไปครับผม กดไปต่อนะ คือกดไปต่อเลยครับผม อีกสิบครั้งครับผม นี่ในอนาคตนะ ฉันจะทำลายให้ได้อะไรไซบอร์กบ้าคลั่งตัวนั้นก็เป็น จีนอต นะครับผม อื้อหือ จีนอต ด็อกเตอร์ จีนัท แล้วก็ จีนอต นะครับผม ก็ จีนอต นะครับผม ก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างเท่เลยนะครับผม ในอนิเมะนะครับผม เป็นตัวละครที่เป็นกระสอบทรายนะ เรียกได้ว่าเป็นกระสอบทรายเลยก็ว่าได้นะครับผม สำหรับเจ้า จีนอต นะฮะ โอเคครับผม ไปกันต่อเลยนะครับ อื้อหือ มาสักทีสิ เอส เอส อาร์ ไม่มานะครับผม อัญเชิญกันต่อครับผม ฉันขำไม่ออกหรอกนะ สมายแมนก็มาอีกแล้ว อุ้ย อะไรเนี่ย โอ้โหครับ สมายแมน โอ้ my god มาไหม เอส เอส อาร์ ไม่มานะครับผมไปต่อแบบรวดเร็วนะฮะ เอส เอส อาร์ สามตัวแล้วนะครับผมเราหมดเนี่ยเราจะได้กี่ตัวนะครับผมคอมโบ Infinity มาทำไมเฮ้ยโอเคครับผมไปต่อไปกันต่อ กดจนเหนื่อยนิ้วแล้วครับกดจนเมื่อยนิ้วแล้วนะครับตอนนี้สามตัวแล้วนะฮะคนรอกำลังเสริมก็เป็นเจ้าสายฟ้านะครับผมแม็กสายฟ้านะครับผมอือหือโอ้โหยังไม่มายังไม่มาขอดาร์กชายอีกสักตัวได้ไหมครับผมดาร์กชายอีกสักตัวโอ้โหฉันก็แค่ทำไปด้วยความยุติธรรมนะฮะหน้ากากหวานนะครับผมอือหือไปฮะไปครับผมจังหวะนี้อัญเชิญสิบครั้งปึ๊บปึ๊บเฮ้ยทุกคนกำลังมองดูร่างกายกำลังดูอยู่เฮ้ยเราได้ดาร์กชายระหว่างทางสองตัวแล้วนะครับผมตอนนี้ตัวละคร เอส เอส อาร์ ของเราเนี่ยได้มาสี่ตัวแล้วนะครับผมโอ้โหได้มาสี่ตัวแล้วซูเปอร์ดาร์กชายตอนนี้เราเท่ากับว่าเราจะมีสามตัวแล้วนะครับผมคือขึ้นหกดาวสบายสบายจ่อรอเจ็ดดาวได้เลยนะครับผมสำหรับเจ้าซูเปอร์ดาร์กชายของ LUNG YUT Channel นะครับผมเราปั้นตัวแทงนี่แหละมาครับผมไปกันต่อครับผมสี่ตัวแล้วนะฮะ เอส เอส อาร์ นะครับผมไปครับผมผู้ส่งสารทะเลลึกนะฮะไปครับผมอึบอับปึ๊บปั๊บปึ๊บไม่มานะฮะโอ้โหมีราชาทะเลลึกนะก็อยากได้ราชาทะเลลึกด้วยนะครับผมเอออืมราชาทะเลลึกมาสักทีก็น่าจะดีนะฮะไปครับผมสิบครั้งประมวลผลนะฮะประมวลผลสำเร็จครับปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บมาไหมฮะโอ้โหเป็นฉันคำไม่ออกหรอกนะสมายแมน <laughs> โอเคครับผมไปกันต่อนะฮะอึบอับอือหืออัญเชิญไปต่อฮะไม่มาอยากไม่อยากถูกฆ่าแล้วแล้วก็เป็นปลาหมึกนะครับผมอ่าเป็นปลาหมึกนะผู้สงสารทะเลลึกนะครับผมเป็นลูกน้องของราชาทะเลลึกอันนี้ก็จีนอตมาอีกแล้วนะครับนี่ไงปืนใหญ่มอดไหมใช่เลยนะฮะโอ้โหจีนอตมาทำไมบ่อยจังไปกันต่อครับผมก็ผมก็ตั้งตารอจีนอตร่างสองด้วยนะผมชอบนะฮะเออกะจะปั้นนะกะจะปั้นก็จีนอตอีกแล้ว <laughs> จีนอตมาอีกแล้วนะครับผมอือโอ้ my god ไปครับผมมามุเมงไรเดอร์มาเยอะๆมาเยอะๆ <laughs> ก็พวกปูพวกอะไรเนี่ยมาเยอะจัดนะครับผมมาราชาน่านฟ้านะก็ผมเห็นเซิร์ฟจีนเขาปั้นเยอะอยู่นะราชาน่านฟ้านะคือเขาปั้นทิ้งๆกันไว้นะครับผมมันเป็นตัว boost damage อย่างดีเลย ข้าคือบอสแห่งเผ่าทะเลลึก เฮ้ย สั่งได้ดังใจฝัน สั่งได้ดังใจนึกนี่ครับผมสำหรับราชาทะเลลึกนะฮะ โอ้โห มาจนได้นะครับผม นี่ไง รัวหมัดทะเลลึกครับผม นี่ เฮ้ย ก็อย่างดีอะครับผม เฮ้ย กี่ตัวแล้วเนี่ย ห้าตัวแล้วหรือเปล่าครับผม สำหรับ เอส เอส อาร์ นี่ก็เยอะเกิน เฮ้ย เราก็ได้เยอะอยู่นะเนี่ย ถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับผม สามร้อยเจ็ดสิบ ตั๋วแดงนี่ผมว่ามันได้เยอะเลยทีเดียวนะครับผม อื้อหือ เหลืออีกหกสิบสี่ใบเนี่ย ขออีกสักตัวได้ไหมครับ จี เอ็ม ผมขออีกสักตัวได้ไหมครับ ทำไมต้องทำงานล่ะ อืม ก็เป็นเจ้า Hammerhead นะครับผม เออ อืม จริงด้วยฮะ ไปกันต่อครับผม อัญเชิญไปอีกครับผม เหลืออีก ห้าสิบ ใบนะ ไปฮะ ก็กดไปประมาณ ห้า ครั้งเนี่ย สุดยอดสเตียรอย ฟุเคเกา โอ้โห เพิ่งเห็นฟุเคเกานะครับผม อื้อหือ เจ้าปู่เจ้ากู เฮ้ย มาอีกแล้วครับผม ให้ข้าเป็นคู่ต่อสู้ของแกก็แล้วกัน น่าจะเป็นราชาใต้ดินหรือเปล่าฮะ อ้าว ใช่จริงๆด้วยฮะ ใต้ดินพิโรธนะครับผม โอ้โห ผมก็เห็น เอ่อ เอ่อ จานเจเขาปั้นอยู่นะ ผมว่ามันก็ตีแรงนะ เป็นตัวละครที่ตีแรงทีเดียวเลยนะครับผม สำหรับเจ้า เอ่อ ราชาใต้ดินนะครับผม ไปต่อฮะ จะหมดแล้วตั๋วครับผม ฟูเคเกามาอีกแล้ว โอ้โห โอ้โห ขอ เอส เอส อาร์ อีกสักตัวได้ไหมครับผม อีก ยี่สิบ ใบเนี่ย มาอีกสองรอบ มาฮะ ปึ๊บปั๊บ แต่อย่าเพิ่งได้ใจไป โอ้โห เป็นเจ้าสปริงมัสแตร์นะครับผม คู่หูของ Golden Ball นะครับผม บอลทองนะฮะ นี่ โอ้โห อื้อหือ มาเถอะ เอส เอส อาร์ สุดท้ายแล้ว ไปสิ ไม่ไปหรอกครับผม เป็นบูไฟนะฮะ อือหือ อื้อหือ สุดท้ายแล้วนะครับผมก็ โอ้โห ยังจะมาอีก โอ้โห เฮมเมอร์เฮด สุดท้ายแล้วนะครับผม สุดท้ายจริงๆนะครับผม อื้อหือ ก็เรียบร้อยกันไปนะครับผม สำหรับการเปิดกาชานะฮะ เดี๋ยวทีนี้นะฮะ เราไปดูที่ เอ่อ กำหนดอัญเชิญกันดีกว่า เออ ไม่ใช่กำหนดอัญเชิญ อัญเชิญ ทุย เราไปดูที่ภารกิจนะ เราไปดูที่ภารกิจที่เราทำไปแล้วเราไปรับของนะครับผม อ่า เราไปรับของกันนะครับผม อัญเชิญซุปเปอร์ดาร์คชายนี่ไง โอ้โห เราได้แล้วนะฮะ ก็เดี๋ยวไปต่อรับต่อนี่เหรียญ สิบเค แล้วก็นี่เลยครับผม อ่า ตัวเพิ่มฮีโร่ขั้นสูงนะครับผมที่เราต้องการ แล้วก็มี skill ฮีโร่นะครับผม แล้วก็มีกล่องเลือกสากล เอส เอส อาร์ นะครับผม ซึ่งสำคัญมากๆเลยนะครับผม แล้วก็เศษเจ้าซูเปอร์ดาร์คชายอีก สี่สิบ นะครับผม เออเออกันเลยทีเดียว โอเคครับผม ก็นี่แฟดมาเดี๋ยวผมขอกดประสานรูปก่อนนะฮะ เป็นกิจกรรมต่อรูปภาพของทางตัวเกมนะครับผม กดประสานไป กดประสานไปเรื่อยๆนะ เราก็จะได้ อ่า รูปร่างมาไว้เดินเล่นนะครับผม อ่า ก็นี่เวลาเราฟาร์มของเวลาเราอะไรเนี่ย เราก็จะมีจิ๊กซอว์ของมันมานะครับผม แล้วก็ประกอบนะครับผม ไป เราไปดูดาร์คชายของเรากันได้มาทั้งหมดกี่เศษนะครับผม สำหรับเจ้าซูเปอร์ดาร์คชายนะฮะ เออ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ เศษนะ โอ้โห เจ็ดสามยี่สิบเอ็ด นะครับผม ก็เหลืออีก หกสิบ เศษนะ ก็รอ รอขึ้น เจ็ด ดาวได้นะครับ เออ มาดิ แต่จะปั้นให้สุดให้ดู เออ จะได้หรือเปล่านะ เจ็ด ดาว สำหรับเจ้าซูเปอร์ดาร์คชายนะครับผม ผมค่อนข้างที่จะชอบมากๆเลยนะครับผม นะ เดี๋ยวผมมาดู skill ทักษะหน้าสามนะครับผม อ่า เนี่ยที่ผมเปิดไว้นะ มันจะมี skill ทักษะหน้าสามบุกผิวไหวเพิ่มขึ้นมานะครับผม ก็จะทำให้ตีแรงเพิ่มขึ้นนะครับผม อ่า ศัตรูนี่ที่มีพลังชีวิตมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะตีแรงขึ้นนะฮะ แล้วก็มี critical กระหน่ำนะครับผม แล้วก็มีต้านทานสะท้อน damage นะครับผม สำหรับการเปิดทักษะหน้าสามของเจ้าดาร์คชายนะฮะ ก็เปิดไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาใส่แผ่นทักษะอะไรที่หลังนะ เพราะต้องไปฟาร์มอีกเยอะเลยนะครับผม ก็เรียบร้อยกันไปนะครับผม สำหรับการเปิดกาชานะฮะ เดี๋ยวเราไปดูที่ลานประลองหน่อยนะครับผมว่าอันดับเราเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเกมตั้งรับเราเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม อ่า นี่ครับผม คุณเปียวนะครับผมที่หนึ่งนะครับผม แซดแบ็กสปีดที่สองนะ เทพกาชาที่สี่นะ รักกี้เอเลเว่นที่ห้านะครับผม ที่หกก็เป็น LUNG YUT เองนะครับผม เออ คือแบบว่า ห้าคนเนี่ยผมตีไม่ชนะสักคนเลยนะครับผม <laughs> คือแบบผมแบบ ตีไม่ชนะจริงๆนะครับผม เดี๋ยวเราเนี่ยไปดูเกมตั้งรับกันดีกว่านะ เฮ้ย ตั้งรับก็หกชั่วโมงที่แล้วก็ ไม่มีใครมาตีชนะเลยนะครับผม เดี๋ยวผมขอไปดูเกมตั้งรับที่ผม คุณเลนมาตีนะครับผม คุณเรนมาตีนะฮะ มาครับผม โอเค จังหวะนี้ครับผมเป็นเมทัลไนท์เปิดก่อนเลยนะฮะปึ๊บโบกบาเขาให้ครับผมเอามาเปิดกระดูกหักนะฮะ โอ้โห เก้าหมื่นเก้าพัน กระดูกหักห้าตัวเลยทีเดียวนะครับผมพร้อมเผาไหม้กาโร่ไปนะฮะ บูบะบูบะบูบะโอ้โหกาโร่ฮะ หนึ่งล้านหนึ่งนะฮะสำหรับกาโร่นะบอลทองมาอีกแบะโอ้โหล้านแปดนะฮะนี่แน่ตีกลับไปครับผมไล่โจมตีนะดูดิครับผมคือตัวละครของผมเนี่ยเร็วแค่ตัวเมทัลไนท์ตัวเดียวนะฮะนอกจากนั้นก็รอครับผมรอเขาตีมา รอเขาตีมาเออเรามีอ่าพลังงานตอนนี้นะฮะห้าพลังงานนะครับผมไปครับผม King Engine นะ โพงปาโอ้โหสี่ล้านเก้าเลยทีเดียวนะฮะสำหรับเจ้า King Engine นะครับผมตามด้วยกาโหลครับผมกาโหลฮึบโอ้โหล้านห้านะฮะ เออแรงจัดๆเลยนะครับผมสำหรับ King นะเมื่อกี้โอ้โหความจริงมันต้องห้าล้านนะ damage มันต้องห้าล้านนะครับผมมา ก็เป็นอ่า ดวงต่อยเข้าไปตายเลยนะครับผมกาโร่ตายเลยนะครับผมอืม เฮ้ยต่อยแรงนะเนี่ยด้วงของเรานะครับผมนี่ครับสะบั้นแขนมาโป๊กปะเออหือแล้วเขาจะต่อด้วยเอ่อ ราชาทะเลลึกนะครับผมรวมมาทะเลลึกเออโอ้โห ตายเลยนะครับผมจรวดอลอยดาร์กชายนี่ไงครับผม อันติมันจะติดกระดูกหักนั่นไงกระดูกหักสีแดงนะฮะเออมา King Engine แบะ นี่เนี่ยล้านแปดนะเหลือสามตัวยังล้านแปดอะครับเว้ยแรงเกิน นี่แน่เขาให้เขาให้ตายตายเหลือราชาทะเลลึกอย่างนั้นน่ะเลย นี่เนี่ยจะตายไหมไม่ตายครับผมโอ้โหแสดงว่าเนี่ยเขาเปิดทักษะหน้าสามนะครับผมมีไม่ย่อท้อด้วยโอ้โหยังไม่ตายนะครับผมเฮ้ยมีโล่ด้วยแล้วก็ยังไม่ตายด้วยนะครับคือจังหวะถ้ามันได้โต้กลับเนี่ยมันจะตีแรงมากๆเลยนะเลือดน้อยๆเนี่ยสำหรับราชาทะเลลึกมาตีด้วงจะตายไหมด้วงผมบึกบับบึกโอ้โหสองล้านหนึ่งแต่ด้วงยังไม่ตายนะครับผมโอ้ราชาทะเลลึกตีสองล้านหนึ่ง อึ๊บนี่แน่เรียบร้อยครับผมปิดฉากด้วยคิงเนี่ยครับผมก็ชนะไปนะฮะโอ้โห พลังเขาห้าล้านเก้ากันเลยทีเดียวพลังของ LUNG YUT ในแค่ห้าล้านเองนะครับผมเออเหอสำหรับเซิร์ฟหนึ่งห้าศูนย์นะครับผม ก็เรียบร้อยกันไปนะครับผมเออเป็นยังไงกันบ้างครับผมชอบไหมครับผมสำหรับคลิป One Punch Man The Strongest นะครับผมถ้าเกิดชอบนะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง LUNG YUT Channel ด้วยนะครับผมก็ยังไงวันนี้ LUNG YUT ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผม บ๊ายบาย